Trek ภูเขาที่สูงที่สุดในทวีปแอฟริกากัน kilimanjaro เนื่องจาก flight เรา delay ทำให้เราต้องรีบเดินตามเพื่อนให้ทัน ก็คือ trek ไปที่ความสูง 3,700 เมตรเหนือระดับน้ำทะเลภายในเวลา 3 ชั่วโมง ตอนแรกก็กลัวเป็นอาการ AMS ดื่มน้ำไป 5 ลิตร แต่พอเดินจริงก็ชิลๆอากาศสบายเต้นแรงเต้นกาได้อยู่ เดี๋ยวก่อนมึงไม่ดูซะแล้ว น้ำไม่ได้อาบนอนเต็นท์ทุกวัน หลังๆมือก็ไม่ได้ล้าง วันที่ 2 ต้อง trek ไปที่ 4,900 เมตร เริ่มมีอาการแล้วปวดหัวอ่อนๆผะอืดผะอม พอถึง 4,900 เมตร ก็คือไม่มีความรู้สึกอยากอาหารอีกต่อไป ท้องเสียอีก ชอบวิวคืนนี้ที่สุดนะ เพราะเป็นวิว sunset อยู่หน้าเต็นท์เลย อยู่เหนือเมฆแล้วก็มีวิวภูเขาเมรุอยู่ข้างหน้า จิบน้ำไปเรื่อยๆ ระหว่างรอเพื่อนขี้ ชมวิวอยู่ดีๆ จากนั้นก็ อ้วกเยอะมากเหมือนท่อรั่ว แต่พอเงยหน้ามาวิวก็สวยมากจริงๆ จนอาการอ้วกหายไปเลย วันรุ่งขึ้นก็มาวัดออกซิเจนว่าใกล้สู่ขีดหรือยัง ก็ใกล้แล้วแหละ แต่ก็ต้องเดินต่อไป ทางวันนี้โหดที่สุด ยากที่สุด อย่าเรียกว่าทางเลย เรียกว่าหินดีกว่า แล้วคือทุกย่างก้าวต้องเดินด้วยความระมัดระวัง เพราะว่ามันเป็นเหมือนหินแบบดินสไลด์อะคือถ้าเหยียบไม่ดีก็คือหินร่วงใส่หัวเพื่อนข้างหลังไปเลย เส้นทางนี้ชื่อว่า Western Bridge คือหินมันร่วนมากๆ เดินแล้วลื่นตลอด คือยืนตัวตรงไม่ได้ด้วยซ้ำอะเพราะว่าถ้ายืนตรงๆแล้วมันจะลื่น จุดนี้ไม่ต้องใช้ไม้ trek แล้วว่าใช้มือปีนเอาไปเลย มือที่ไม่ได้ล้างแล้วก็กินข้าวต่อ พอถึงจุดสูงสุดก็ยังต้องเดินต่อไปอีกเป็นกิโล วันนี้เดินทั้งหมด 10 ชั่วโมง แต่ที่เลือกเส้นเนี้ยเพราะว่าจุดเนี้ยมี glacier ที่อยู่บนยอดเขา คือเป็นธารน้ำแข็งที่สวยมาก ซึ่งเขา estimate ว่าจะละลายหายไปภายในปี 2030 เราก็เลยอยากมาเห็นด้วยตาตัวเอง วันนี้จะปีนขึ้นไปที่ summit ความสูงเกือบ 6,000 เมตร เพื่อนก็คือเดินไปอ้วกไปประมาณ 11 รอบจนเป็นกรดไหลย้อน แต่ก็สู้จนถึงนะเว้ยดูบนยอดปังมากจริงๆ เป็น glacier แล้วก็เหนือเมฆ จุดนี้อากาศเบาบางมาก แล้วก็อากาศประมาณ-10 -20 หัวใจเต้นแรง ตื่นเต้นเหมือนได้เจอรักแท้ ใกล้แล้วเว้ย ใกล้แล้วที่ออกกำลังกายมาทั้งชีวิตเพื่อการนี้ Finally ภูเขาที่สูงที่สุดในทวีปแอฟริกา เป็นหนึ่งใน Seven Summit สูง 5,895 เมตรเหนือระดับน้ำทะเล จริงๆ ก็อยากจะกรี๊ดอยากจะกระโดดนะ แต่คือกูเหนื่อย อยู่บนยอดประมาณ 20 นาทีก็เริ่มเดินลง นอนบนเขาอีกคืน หลังจากนั้นก็บอกไกด์ว่าพรุ่งนี้ขออัดเดินลงไปเลยรัวๆ 14 กิโลรวด แต่ทางลงอ่ะ คือเจ็บแม่โป้งมากเชี่ยถอดรองเท้ามานึกว่าต้องตัดหัวแม่โป้งแล้วอะแต่ก่อนไปตัดแม่โป้งนี่คือสิ่งแรกที่เราทำเย็นชื่นใจ บอกเลยว่าพวกเรา 6 คนไม่สามารถที่จะพิชิต summit ได้โดยปราศจากคนพวกนี้ ทั้งหมด 24 ชีวิตที่อยู่เบื้องหลังทุกความสำเร็จของเรา